นะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเลยครับกับคาราวานคนไทเลยรวมใจครับ จังหวัดเลยปล่อยขบวนคาราวานคนไทเลยรวมใจส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลยนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานปล่อยขบวนคาราวานคนไทเลยรวมใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมชาวใต้ เพื่อนำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยอย่างรุนแรงในหลายจังหวัดนะครับ คาราวานสิ่งของในครั้งนี้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของภาคเอกชนผู้ประกอบการและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดเลย ที่พร้อมใจร่วมบริจาคสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอาทิข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเสื้อผ้ายารักษาโรครวมไปถึงอุปกรณ์ยังชีพต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนครับ
การระดมความช่วยเหลือครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และน้ำใจของคนไทยเลย ที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องคนไทยด้วยกัน พร้อมชื่นชมทุกภาคส่วนที่ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อสังคม และเป็นกำลังใจสำคัญให้กับผู้ประสบภัย สามารถก้าวผ่านสถานการณ์ยากลำบากไปได้ในเร็ววัน ซึ่งขบวนคาราวานนะครับจะเดินทางส่งมอบสิ่งของไปยังหน่วยพื้นที่ภาคใต้ เพื่อกระจายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยกล่าวว่า พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลย ได้บริจาคของผ่านทางมูลนิธิ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ ซึ่งทั้งสมาคมและภาคเอกชนจังหวัดเลย ได้ร่วมช่วยเหลือสนับสนุน เรื่องของตัวรถนะครับ ที่จะนำส่งสิ่งของต่างๆเนี่ยไปยังภาคใต้ โดยเฉพาะที่สงขลารวมถึงทั้ง 9 จังหวัดภาคใต้ นอกจากนี้นะครับยังมีกำลังอสอาสาสมัครรักษาดินแดนของทุกจังหวัดทุกอำเภอ 36 นาย ที่จะลงไปช่วยฟื้นฟูหลังน้ำลดอีกด้วยครับ